จ้า สวัสดีจ้า เอฟซี บ่ว่าแต่ประเทศเพื่อนบ้าน บ่ว่าแต่ประเทศไทยเนาะค่ะ มื้อนี้ย่าก็มาปล่อยคลิปช้าจักหน่อย เพราะว่าข้าแต่ไปธุระ เพิ่งก็มาฮอดจ้า ก็คือมาปล่อยเลขลาว ลาวบวกนอยเนาะค่ะ มื้อนี้ก็วันที่ 28 ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นย่าสิปล่อยรัฐบาลไทย เพราะว่าย่ามาจำศีลภาวนาก็ฝันดีอยู่จ้า ก็ขอให้เอฟซีหลายๆ คนที่กดไลค์กดแชร์ บ่ข้ามโฆษณาเนาะ ทางช่องของย่า มื้อนี้ย่าก็สิขอให้เลขลาว ขอบุญบารมีกับย่าตะเคียน ลาวให้ 4884 เด้อจ้ะ ลาวให้ มื้อนี้ย่ามักไอ้ 4883 ก็ขอให้เอฟซีหลายๆ คนที่ติดตามช่องของย่า ก็ขอให้เฮงให้ปังจ้ะ บ่ว่าแต่เลขนอยเลขลาวเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็สามโตย่าฟันธงไปที่ 467 เนาะค่ะ ก็ขอให้โชคๆ หมานๆ สู่คู่สู่คนเด้อ ให้สุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีสุข บ่เจ็บบ่จนค่ะ เอา ก็ขอให้โชคดีสู่คู่สู่คนจ้ะ